การ์ตูนล้อการเมืองมาแล้วค่ะ บอกไว้ก่อนเลย วันนี้เจ็บแสบทั้งนั้น เริ่มกันที่คอลัมน์หนูนากับป้าแจ่มค่ะ
หมู หนูนาสงกรานต์อุบัติเหตุยังทำให้คนตายเยอะมากเลยนะเนี่ยปีนี้
อ๋อ ใช่ใช่แต่ว่าก็ต้องตายกันอีกเยอะต่อไปอีกหลายสิบปีเลยเลยนะ ทำใจเหอะ
โมทำไมหนูนาพูดอย่างนั้นล่ะเพราะอะไรเหรอ
<laughs> ก็เพราะว่าไม่มีทางเลือกนี่นา ต้องทำถนนลูกรังให้เสร็จก่อน <laughs> อุตตะหนูนา ปากคอเราะร้ายจริงเลยนะเนี่ย ว่าแต่ระวังไดโนเสาร์วิ่งแซงนะคะ ต่อกันที่คอลัมน์กระตุกหนวดถอนขนโดยกระป๋องค่ะ บอกบอกนายครับขออนุญาตนะครับ ผมอยากจะถามว่ามวลมหาประชาชนของเราก็มีมากกว่าครึ่งประเทศนะครับ ทำไมไม่ลงเลือกตั้งชนะแน่นอนเป็นรัฐบาลชัวร์
เออก็จะแพ้เพราะว่าพรรคอื่นมันจะโกงซื้อเสียงจากพวกไร้คุณภาพนะสิ
ก็บอกบอกแล้วใครจะขายให้ล่ะครับนาย
<laughs> จะมีใครก็มวลมหาประชาชนของเราไง
ตึงเบรกหน้าทิ่มเลยนะคะเนี่ย ปิดท้ายกันที่การ์ตูนขาประจำโดยขวดควันหลงกับเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นี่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 สงกรานต์ที่ราชบุรีนั่นนะมีจัดชกมวยล้อการเมืองโดยให้สวมหน้ากากสุเทพต่อยกับเฉลิมนะเพอนะมัน แต่ว่าจุดที่สนใจนะไม่ได้อยู่ที่นักมวยนะ
เออแล้วอยู่ที่ไหนอยู่ที่ใครอ่ะ
เอ้า ก็อยู่ที่กรรมการน่ะเส ว่าจะลงมาช่วยสุเทพต่อยยับเปล่า <laughs> อย่าเลียนแบบของจริงเลยค่ะ แค่นี้พื้นที่ก็เอียงไปหมดแล้วเนี่ย อุตะหมดเวลาของการ์ตูนล้อการเมืองแล้วค่ะ พบกันใหม่ไปก่อนนะ บ๊ายบาย